สวัสดีครับ มาพบกับ FORD EVEREST นะครับ 2.2 TITANIUM PLUS ขับ 2 นะครับ ปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 778,000 บาทนะครับ ค่าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์ครับปัจจุบัน 13,000 ครับ 7 ปีหรือ 14,000 ครับ 6 ปี รถสวยบอดี้บางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักครับประวัติเช็คศูนย์ตลอดครับ ไมล์วิ่งน้อยมากครับ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้ขับไปไหนเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ท้ายก็กว้างขวางครับขนข้าวขนของสะดวกสบาย เบาะ2 3พับได้ครับ ออปชั่นจัดเต็มนะฮะ ภายในก็สวยๆเลยครับ เบาะ คู่หน้าปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครูซคอนโทรล วิทยุเครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังนะครับ ภายในใหม่กริบครับเนี้ยบเลยครับ เบาะแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยเลยครับ มีที่ชาร์จไฟข้างหลังนะครับ หลังคาSUNROOFสนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ